สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พามาอีกแล้วครับพามาเบิง L สี่สิบ S P L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ตัวใหม่ มาไถผานสามครับ แต่เหลือสองผานครับผม ดินแข็งครับ ได้ใส่สองผานครับ เอาให้สาใจลูกค้าไปเลยครับเบิ่งก้อนขี้ดินครับ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับผม มันงัวหน่อยนอนตายน้ำไห้ ครับป๋าโจจัดให้ครับ วันนี้ขึ้นที่สองนะครับผม หมู่บ้านได้สามไรครับ วันนี้ก็สิมาเอาอีกสามไร ก็สิแล้วครับเหลือถามมาปั้นครับ เบิ่งครับก่อนจีไถ ก็สิปั้นเขาบ่ดุแข็ง ถ้าฝนตกกับบ่ตกครับ เหลือสองผานครับผม ป๋าโจปอเจริญทรัพย์ ปอทรัพย์เจริญพนะ ไฟแจ้งแห้งครับผม ใส่ได้สองคืนแล้วครับ ใส่ได้ครับ ก้อนยีไถครับ เพิ่นจะไถปลูกไว้ครับ ใบอ้อยก็หลายครับเผาบ่หมด เผาบ่เกลี้ยงเลยครับผม มันครับการไถครับ เฮ้ย ก้อนขี้ไถ โพดขนาด ครับตอนนี้รถคันนี้ได้ร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้วครับ ออกมาได้สองเดือนครับสองเดือนกว่าเกือบสามเดือน ก็บ่ค่อยได้รับจ้างมาได้ครับ รับจ้างได้ ประมาณสองหมื่นแล้วครับ ส่งงวดไปสองเดือนแล้ว เดือนละเก้าพัน ขนาดบ่ค่อยมีงานเลยครับนี่ ก็โอเคอยู่ครับ ก็เฮ็ดงานไปพร้อม เวลาว่างก็ไถนาครับผม วัยรุ่นสร้างตัวครับป๋าโจ ป๋าโจรถไถซิ่งปอชับเจริญ เพิ่นตัดสติกเกอร์มาบางเว้น อยากมีซื้อมงคลพะนะ จัดไปครับผมปอทรัพย์เจริญติดต่องานได้เลยครับศูนย์ หกสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่เก้าครับผม รับงาน ไถนาปรับดิน ไถไรไถครับ จ้างไปใส่ไปครับ อันนี้เดินทางมาหาหกกิโลนะครับเจ้าสิมาหอดหน้างานครับ เลิกงานหาโมงมากกับขี่มากอะเกือบหกโมงครับ มาหอดหน้างาน ไถแล้วว่านไถแล้วสามทุ่มครับสามเกือบสี่ทุ่ม มื้อนี้สามไร่คือกันสิแล้วจักทุ่ม มื้อนี้ได้ถอดผานครับซ่าตอนถอดผาน ตั้งผานอยู่โดนอยู่ ได้ซ่านิดหน่อยครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ